สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับเราซูนุ่นอีกแล้วนะคะนะลูกวันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นเอ่อตัวเลขหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะเรียนกันก็คือเลขหลักพันนะคะ มาแล้วมาพร้อมกันเลยอ่ะก่อนจะไปดูตัวเลขนะคะ เราต้องมาทบทวนเลขหนึ่งถึงสิบกันก่อนเนาะ 一 หนึ่ง 二 สอง 三 สาม 四 สี่ 五 ห้า 六 หก 七 เจ็ด 八 แปด 九 เก้า 十 สิบ อ่ะมาดูกันนะลูกการทำเลขหลักพันนะคะการอ่านเลขหลักพันให้อ่านจำนวนหลักพันก่อนนะคะ แล้วตามด้วยเลขหลักร้อยนะคะ หลักสิบและหลักหน่วย ตัวอย่างเช่น หนึ่งพัน นะลูก หนึ่งพัน คำว่าพันตัวนี้คือคำว่าเชียน เชียน อีเชียน หนึ่ง อีเชียน หนึ่งพัน ซานเชียน สามพัน นะคะ มาดูกันต่อ เขาบอกว่าในกรณีของเลขสองนะลูกจะไม่ใช้คำว่าเออแต่จะใช้คำว่าเหลี่ยง ตัวอย่างเช่น สองพัน ก็จะเป็นเหลี่ยงเชียน เหลี่ยงเชียน สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ก็จะเป็นเหลี่ยงเชียนเหลียงป่าย ซันเออร์สือเออเหลี่ยงเชียนเหลียงป่ายเออร์สือเออนะคะอ่ะมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างแรกบอกว่า หนึ่งพันสองร้อย เหมือนเดิม เราพูดแบบไหนเราเขียนแบบนั้น หนึ่งพัน กับ สองร้อย ก็จะเป็น หนึ่งพัน กับ สองร้อย นะคะ มาดูตัวอย่างที่สอง จะเป็น เอ่อ สองพันสามร้อยสี่สิบ สองพันสามร้อย แล้วก็ สี่สิบ เหลียงเชียนซานไป ซื่อสือ มาดูตัวอย่างที่สาม ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก เราจะทำไงดีลูก ห้า ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็หก อ่ะ ลองดู อูปะ อู อู อูเชียน ชีป่าย ซื่อ ซื้อ ลิว มาอันนี้ เอ่อ สามพันสองร้อยยี่สิบ สามพันสองร้อยยี่สิบ ก็จะเป็น ซานเชียน เหลียงป่าย เออสือ นะคะ อ้าวันนี้เราสนุนมีเกม yes or no yes or no ให้เล่นนะคะ อันแรกบอกว่า ซื้อเท่ากับ สิบ yes หรือ no yes or no yes
Okay. Yeah.
ซื้อตัวนี้ก็คือ สิบ นะคะ มาดูอันต่อไป ชีสือ ชีสือเท่ากับ แปดสิบ yes or no คำตอบคือ no ต่อไป 三百三百สามร้อยถูกหรือผิด yes or no คำตอบก็คือ
Okay. Yeah.
yes <laughs> ต่อไป四百二十八四百二十八เขาบอกว่าเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบแปด yes or no คำตอบก็คือ no 二十八มันยี่สิบแปดนะคะ ดู二千二千 yes or no เท่ากับ สองพัน คำตอบก็คือ no ถามว่า สองพัน ถูกไหมถูก แต่ว่า สองพัน เราต้องใช้คำว่าเหลี่ยงเชียนนะคะ มาดูอันต่อไป เหลี่ยงเชียน เหลี่ยงเชียนเท่ากับ สองพัน yes or no คำตอบก็คือ
Okay. Yeah.
yes นะคะ มาดูข้อต่อไปลูก六千二百八十六千二百八十หกพันสองร้อยแปดสิบหกพันสองร้อยแปดสิบ yes or no คำตอบก็คือ
Okay. Yeah.
yes นะคะ ต่อไป ห้าพันสองร้อยเออห้าพันสองร้อยแปดสิบ 五千八百八八五千八百八十คำตอบก็คือ no 八百มันคือแปดร้อยนะคะ ข้อต่อไป 一千八百九十二一千八百九十二一千八百九十二คำตอบก็คือ yes
Okay. Yeah.
ต่อไป九千九百九十九เท่ากับ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ถูกหรือผิด yes or no คำตอบก็คือ no คำตอบมันคือ เก้า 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 และ เก้า นะคะอ่าวันนี้เราซื้อมีแบบฝึกทักษะที่สี่นะลูก วันนี้เป็นแบบฝึกทักษะที่สี่นะคะ ให้นักเรียนจำแนกเลขตามหลักให้ถูกต้องนะคะ หลักมีสี่หลักนะลูก พัน ร้อย สิบ แล้วก็หน่วย วิธีการทำนะลูกให้เด็กๆแยกให้ออกนะคะอ่ะอย่างข้อหนึ่ง อี้เชียน เออป่ายซันซื่อเดี๋ยวซื้อทำให้ดูหนึ่งข้อนะ เชียนตัวนี้ เชียนตัวนี้ก็คือพันใช่ไหมลูก ต่อไปไปตัวนี้ก็คือร้อยใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ลูกแยกเลขหลักพันกับหลักร้อยจบแล้วลูกก็มาเขียน อี้เชียน ต่อไปเออป่าย ซันสือสามสิบซื่อเป็นหลักหน่วยเอาไว้